วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมา ปลูกกล้วยกลับหัว นะครับ ก็จริงๆแล้วผมก็เคยปลูกอยู่อย่างกอเนี่ยผมก็ปลูกกล้วยกลับหัวนะครับก็ตอนนี้ก็ สมบูรณ์นะสมบูรณ์แล้วก็ตัดเครือไป3เครือแล้วนะครับ3เครือก็ ลำต้นก็จะสมบูรณ์แล้วก็ใหญ่โตดีคราวนี้วันนี้ผมจะ <coughs> พาเพื่อนๆมาปลูกกล้วยกลับหัวแต่อันดับแรกเราต้องมีการขุด นะครับขุด กล้วยก่อนนะครับเราจะใช้ลำที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ปกติแล้วผมจะใช้ ลำที่ เราตัดเครือเรียบร้อยนะครับตัดเครือเรียบร้อยแล้วก็นำไป ขุดเง่ามันแล้วก็ไปกลับหัวเพราะว่า เขาจะมี ตาเยอะนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู อย่างนี้ฮะอย่างนี้นะ เห็นไหม อันนี้คือผม ขุดออกมานะครับแล้วก็เพื่อที่จะ นำไปเพาะนะครับนำไปเพาะ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะ ทำการ ค่อยๆแกะ นะครับ แกะเขาออกแล้วก็ดูว่าเขามี ตาหน่อตรงไหนบ้างอย่างเงี้ยมีหนึ่งตาเห็นไหม นี่ นะฮะ เนี่ยหนึ่งตา นะครับเนี่ยหนึ่งตาขาวๆเดี๋ยวเราก็จะแกะดูเรื่อยๆครับนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการผ่า นะฮะทำการผ่าแล้วก็ตัดเอาเฉพาะ บริเวณตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ประมาณสัก หนึ่งฝ่ามือเนาะนะแล้วก็เราก็จะ ตัดข้างในเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลาม ข้าวหลามตัดเนาะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด นะครับสี่เหลี่ยมคางหมูก็ได้นะหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะ เราก็จะตัดแล้วก็ผ่าด้านในคือเอาไม่เยอะฮะเอาความหนาจากเปลือกเข้าไปประมาณสัก1 นิ้วนะครับ1 นิ้วแล้วเราก็จะเอาตรงนี้แหละเอาตาเนี่ย ไปเพาะใส่ถุงเพาะชำอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รอให้เขาเจริญเติบโตเมื่อไหร่เราค่อยเอาเขาไปปลูก นะครับไอ้ต้นเนี้ยเครือเนี้ย ใหญ่มากนะครับนะกล้วยหวีใหญ่มากลูกใหญ่มากเพราะฉะนั้นเราเลยต้องเอาตัว โคนของเขาเนี่ยนะฮะไปขยายพันธุ์อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปขุด เอา ต้นนี้เดี๋ยวเราจะเอาต้นเนี้ยไปปลูกกล้วยกลับหัว นะครับ ต้นนี้ก็ ทำการตัดแต่งต้นไป2 ครั้งนะครับ2 ครั้งอันนี้เราก็จะ คือต้องโละมันออกบ้างเพราะว่ามันถี่เกินเนาะ แล้วฝั่งนี้มันอยู่แปลงผักด้วยเราจะเอาต้นเนี้ยนะฮะเอาไปปลูกกลับหัว ให้เพื่อนๆได้รับชม นะครับถามว่าปลูกกล้วยกลับหัวปลูกแล้วเตี้ยไหม จริงๆก็ไม่ได้เตี้ยฮะสูงเหมือนกันนะ เครือแรกก็อาจจะเตี้ยหน่อยแต่เครือที่2ที่3เนี่ย นะนู่นนะ4 เมตร เราจะเอาลำต้นที่ขนาดใหญ่นิดนึงเพราะว่า ถ้าลำต้นเล็กเนี่ยเขาจะไม่มีตาหน่อออก เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกลำต้นที่มีขนาดใหญ่นิดนึง เราก็จะไม่เอาทั้งเง่าทั้งหมดแหละครับเพราะว่า <coughs> ไอ้เง่าข้างล่างจริงๆมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมาย ให้มันถึงรากมันเราก็ สามารถที่จะตัด นี่ฮะ ใหญ่ไหมใหญ่นะครับนะ ก็ประมาณฟุตหนึ่งครับ นะฟุตหนึ่ง ประมาณนะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาต้นนี้แหละไปปลูกกลับหัวกันเอาความลึกประมาณสัก คืบหนึ่งก็พอนะครับ นะ คืบหนึ่งก็พอจากรากมันนะเพราะว่า ไอ้ส่วนเนี้ยก็คือ เอาไว้ให้เป็นอาหารนะครับให้น้ำเขาเลี้ยงตัวหน่อเขาให้เขาเกิดขึ้นใหม่เนี่ยเขามีหน่ออยู่เนี่ยนี่เขามีหน่ออยู่ นะมีหน่ออยู่เดี๋ยวเขาก็ขึ้นนะ มีตาอยู่ เนี่ยฮะ มีตาอยู่ ประมาณ1 คืบนะครับเราก็ แล้วก็ได้มาละ นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไป ปลูกกันนะครับ มีตาไหมมีฮะมี ไปปลูกกันครับ ฮึบ นี่ฮะ แบกไปเลย โอ้ ถ้าเราปลูกกล้วย เราต้องปลูกในพื้นที่ดินใหม่อ่ะยิ่งดีนะครับ ถ้าดินเก่าเนี่ยไม่ดี เพราะว่า ดินเก่ามันจะแน่น นะครับ แน่นแล้วมันเกิดไม่ดี ต้องเป็นพื้นที่ดินใหม่ฮะ มันจะขึ้นดีมาก ดินมันร่วนนะครับ โอ้โห ใช้ได้เลย หนักใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกตรงนี้ฮะ <coughs> ตรงนู้นผมปลูกแล้ว3ต้น แต่ว่าอันนั้นไม่ได้ใช้ ไม่ได้แบบใช้สูตรนี้ปลูกกับหัวนะฮะ แต่ต้นนี้ผมจะปลูกกับหัว โอ้ออกได้ไหมเนี่ย เราก็จะ ขุด ไม่ต้องขุดใหญ่ครับ เอาแค่ฝังกลบเท่าที่แบบว่า ให้มัน มิดก็พอนะครับ เอาขนาดหลุมที่เท่ากับกล้วยที่มัน เง่าที่มันลงไปได้พอนะครับ ไม่ต้อง ใหญ่มากมาย สำหรับพื้นที่ดินใหม่ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ดินเก่าต้อง ถ้าเราทำ เอาแมคโครมาขุดได้ก็ดีนะ ก็คือรื้อพื้นดิน เอาแมคโครมาจก ให้มันร่วนซุยก่อน นะสมมติว่าใครจะปลูกกล้วยแบบเยอะๆนะ คุ้มค่าครับ คุ้มค่า เอาแมคโครมาวันหนึ่ง จกมั่วไปหมดนะครับ จกให้มัน เป็นหลุมเป็นบ่อ จกให้ดินมันร่วนซุยก็โอเคฮะ อีก 2-3 เดือนเราก็จะมาดูครับว่า เขาจะมีความเจริญเติบโตขนาดไหน จะรอดไหม จะขึ้นไหม แต่ดูแล้วน่าจะขึ้นครับ เพราะว่าเขามีตาอยู่ ถ้ากล้วยน้ำว้าเราก็จะปลูกที่ระยะห่าง4 คูณ 4 เมตร นะครับ4 คูณ 5 เมตรก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าให้มันต่ำกว่า4 เมตร เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยกล้วยน้ำว้ามันจะแตกกอได้ดี มันจะทำให้ทางเดินไม่มีนะครับ ก็ได้ละ นี่ครับ เราก็จะ เนี่ยกลับ หัวกลับหางลงไปเลย นี่ มิดพอดี นะมิดพอดีอันนี้ก็เง่า นะตามันก็อยู่ตรงนี้ฮะนี่ตามัน นะ ก็จะมีอยู่ 2-3 ตา เดี๋ยวมันก็ออกนะครับ กบ ไม่ต้องรดน้ำก็ได้เพราะว่าที่ต้นเก่าเขาอ่ะมันมีน้ำในตัวอยู่แล้วมันจะหล่อเลี้ยงในตัวมัน นะครับกล้วยนี่ก็ไม่ต้องรดน้ำมันครับปลูกทิ้งเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นดินเหนียวนิดนึงไม่นิดหรอกเยอะเลยแหละ เป็นดินเหนียวเลยแหละเพราะว่าเป็นดินที่เราขุดมาจากด้านล่าง เป็นบริเวณโคกหนองนา นะ โคกหนองนาโมเดลของเรานะโปรเจกต์1 ไร่ของเรานะ ปิดให้มิดก็พอ นะครับปิดให้มิดก็พอ ถ้าเราไม่สังเกตนะเดี๋ยวดินแห้งไปเราก็จะไม่รู้ว่าอ๋อตรงนี้คือปลูกกล้วยไว้แล้วเพราะว่า ดินมันจะเสมอ รอให้เขาแตกตาเมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ไม่ต้องห่วงว่ามันจะขึ้นไม่ได้นะต้น กล้วยเขาเก่งฮะ โอเค นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชม ใน เมื่อไหร่ก็ตามที่มันแตกหน่อขึ้นมานะครับ ที่มันแตกหน่อขึ้นมาผมก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมว่า มันจะเกิดขึ้นมากี่หน่อนะครับ และสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ